จะลอง <coughs> เอาขนุน
บังซิมบังก่อนจังสิฮู้ว่าหยังเป็นหยัง
มาทำสาโทนะครับ ขนุนสุกคาต้นหอมมาก
บังซิมบังว่าน้องนางสิเผ็ดแซ่บนัวส่ำใด
ชำแหละเรียบร้อยแล้ว
บังซิมบังให้ถึงหัวใจ ผู้สาวไทยบ้านคนนี้
<coughs> ยางเยอะมาก
ซิมบังซิมบังว่าแซ่บอีหลีน้องสิดีบ่ด
ก็
ี ลองซิมเบิ่ง
<coughs> ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คง
อยากให้ลองซิมเบิ่งใจน้องนะอย่าเฝ้าหนีไปใส่ให้ไกลห่างถึงหน้าตาของน้องสีห่างห่างแต่ได้ฮักกับไผแล้วฮักแท้สิบ่เฮ็ดให้อ้ายนั่นเสียใจคันอยากฮักกับอ้ายอีหลีแท้
เอานี้ต่อเนาะ แล้วก็ แกะยากมากครับแกะมือเดียว เพราะว่ามันเหนียว อีกมือหนึ่งถ่ายคลิป
ก็สิเบิ่งสิแงงสิดูแล
แบบนี้
ฮักแต่อ้ายคนเดียวฮอดมือตาย
ไม่เสร็จแน่นอนเลยครับ
ถึงหน้าตา
สงสัยต้องพัก
ไทยบ้าน
คลิปไว้ก่อนเนาะ
แต่น้องนั้นก็มีความจริงใจ
แล้วค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ เราก็ ปอกขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ ขนุนมา ประมาณนี้แหละ ก็ จะน้ำตาลใส่นะครับ น้ำตาลโลนึง ใส่ไปเลย ใส่ครึ่งโลก็พอ อืม ยังไม่ครึ่ง แล้วก็กระซวกใส่กัน หกเลย ทำมือเดียว หลังจากที่ น้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเนาะ เพราะว่า มันจะได้คลุกคลิก ก็คงเติมนิดๆหน่อยๆเนาะ เพื่อให้น้ำตาลมันละลาย ขนุน
มันจะแค่มันเหลือง
<laughs>
ค่อยมัก
ก็คลุกคลิกนิดหน่อย นี่ก็ เอนไซม์เนี่ย ซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่รู้ใช้ได้ไหม ทำไม่หมดสักที จริงๆไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันซื้อมาหลายปีแล้ว ไม่รู้คุณภาพมันยังใช้ได้ไหม น่าจะใช้ได้เลยเนาะ เห็นไหม เหมือนยีสต์ทำขนมปัง หวังว่ามันคงไม่หมดอายุเนาะ ก็ เขย่าเขย่าคนให้เข้ากัน <coughs> หมักไว้สามวันแล้วค่อยผ่าน้ำอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เคเดอร์